อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับสู่คลิปการทำแท็ททูเหล็กกล้าสูตรมันวาวแบบที่ 5 ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เปิดไฟล์จากโฟลเดอร์ เราใช้เครื่องมือแท็บทู กดปุ่ม Add a new layer แล้วก็ Blending Option ปรับขนาดไซส์เป็น Preview Emboss Decision เป็นดาว ไซส์ 2 พิกเซล ก็กด Gradient Overlay เลือกสี 3 สี 1 สีเทา รหัส สี่เหลี่ยม A4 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 แล้วก็ 2 สีขาว รหัสดอกจัน F 6 ตัว 3 สีเทาเข้ม รหัส ดอกจัน 6C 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 จากนั้นกดโอเค สไตล์เป็น Refreshed Angle เป็นลบ 34 จากนั้นเราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ทั้งหมดที่ท่านได้รับชมนี้คือคลิปการทำภาพเหล็กมันวาวแบบที่ 5 หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วย ขอได้รับความขอบคุณจากดิฉันเด็กหญิงลันดาซัมเซน เลขที่ 22 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/3 โรงเรียน IslamSantichon วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะ